เป็นจั่งใดพ่อในเรื่องของ
ก็ ก็ดีอยู่
อ่าใช้แล้วไอ้กลิ่น
มันมันก็กลิ่นหอมดีมันก็บ่เหม็นบ่อับ
ครับ
ชื้นปานใดนะ
ก็เลยว่าหัวเชื้อนี่สามารถต่อยอดในเรื่องของอ่าย่อยสลายได้ดี
เอาตักออกมาจังซี่ก็ไปสีดนี่ละหัวเชื้อนี่ละหัวเชื้อนี่ละใส่นี่
ครับฉีดหัวเชื้อ ครับ
สีดเลยมันง้ออยู่นี่ก็สีดได้
ครับ
หัวเชื้อซุมนี้ มันหอม
ครับ
มันนั่นเป็นคือจังยาปรับอากาศนี่ไหม
ครับ
นี่เรามาจากปศุสัตว์ก็เป็นกลิ่นน้ำหอมจังซี่ล่ะ ร้านลาวมาฝากแล้วนี่
ครับ
แต่ว่าก็สิค่อยไปซื้อมาอีกอยู่ดอกจากบริษัทเพิ่น
ครับ
ที่เพิ่นโฆษณามา แม่นแพงก็ต้องซื้อเพราะว่ามันสิได้มาบำรุงดินนำ
ครับ นี่
ถังนี่ก็สีดได้ทั่วคอกนี่พอดี
ครับ
คอก มันมันคอกใหญ่เติบอยู่
ครับ
มันก็เลยได้ทั่วพอดีตัวนี้มันก็เป็นตัวปรับ ปรับความขจัดความเหม็นพร้อมนะ
ครับ
แล้วก็มันเป็นจุลินทรีย์ที่ทำให้ย่อยสลายเร็วอีกไงนะ
ครับ
จังซี่แล้วมันบ่เป็นตะมุนเด้มันก็มุนไว้ไว้
ครับ
ผมก็ได้ตักออกตักออกกองไว้ก็ใส่หัวใส่สวนไปเรื่อย
ครับ
คันงัวกวนออกมาจากห้างเขาก็ มันยองใส่ขี้เขาก็กวาดต้อมไว้ใส่กับฝุ่นมันก็ได้หลายพื้นขึ้นเร็วดีบัดนี้
ครับ ครับ
เขาก็สีดตัวนี้เข้าไปมักอีกแม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันเป็นมักแล้วดินี่สีดนี่
ครับ
มักไปในตัวแล้วนี่
มักไปในตัวแล้ว
แมนตักออกไปคือใส่งานได้เลยอยู่ในฝุ่นอยู่ในนี่มันมีมันมีมันมีแม่อยู่แล้วดิ
ครับ ครับ
มันพี่เป็นไข่เป็นหยังใส่ไว้ในนี่ละเหม็นๆเนี่ย
ครับ
คันว่าสัญญางเขาบ่ได้เด้อนี่เด้อสิบอกเลยคอกนี่
ครับ
มันสิแม่งหลายที่สุดเลยในคอกงัวนี่
ครับ
คอกได้แฉะๆนี่จื้นๆแห้งคักนี่คอกผมบ่แฉะปานใดนี่นี่
ครับ
คันแฉะหลายงัวเฮาก็สุขภาพก็บ่ดีไปซะแล้ว
ครับ อืมครับ
ผมเอางัวออกปั๊บผมสิเอาผ้าแหล่ลง
ครับ
ถ้าเฮาเฮ็ดดีๆก็ย้อนใจฮักมันนั่นล่ะว่างัวก็ได้คันเอามาเฮ็ดเอามาเลี้ยงแล้วบ่ทำความสะอาดให้มันก็มันก็บ่งามเนาะ
ครับ ครับพ่อ ครับ
เมื่อนี้ก็สาธิตให้พี่น้องเบิ่งว่าสีดวิธีสีดสีดจังใด
ครับ ครับมื้อนี้กับมาแวะกับทางพ่อครับ สุดท้ายและท้ายสุดพ่อครับ ยิ้มหวานๆผ่านกล้องแล้วก็หมูเมื่อยบายลาพี่น้องนะคัรับ
คร บบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายลาไปแล้ว ครับ